เหมือนตุ๊กตาเหมือนไม่ใช่คนเหมือนไม่มีอยู่จริงบนโลกนี้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Rin นะคะ พบกับ ออยเองนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ reaction เพลงใหม่ของวง GOT7 นะคะ ชื่อว่าเพลง Not by the Moon ก็ปล่อย teaser มาเมื่อวันก่อนนะคะ ท่อนฮุกแบบติดหูมาก แล้วก็ท่าเต้นดีมากนะคะ เรามีพ็อปมาด้วยค่ะ นี่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย มาแล้ว โอ้ เปิดมาก็คือจินยองหล่อมากนะคะ อ๋อ ค่อยๆปล่อย โอ้แบมแบมสวยมาก น้องเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ โอ้ แจ็คสัน พ่อนั่งบัลลังก์เลยจ้า โอ้มงกุฎดำ เฮ้ยมันมีแบ่ง เจบี โอ้ยุกยอม อืม โอ้แบมแบม พี่มาร์ค โอ้ ชอบการแพนกล้องท่อนพี่มาร์คมากเลยอะ โอ้อัน โอ้พ่อแจ็คสัน โอ้ ฉากหลังสวยมากนะคะ เราชอบท่าเต้นอะ ฮูยองแจ โอ้ยุกยอม ยุกยอม โอ้ มีผู้ชายใส่หน้ากากเต็มเลยอะ อุ๊ยเราชอบฉากเนี้ย เสียงยองแจดีมาก โอ้ ข้างหลังถล่ม ไฮโน้ตยองแจ อ๋อ นั่งรถม้า เขานั่งรถม้าไปไหนอะ ฉันว่าเขาต้องมารับฉัน จบไปแล้วนะคะสำหรับ Not by the Moon คำรอบนี้มันดีอ่ะ มันปัง แจ็คสันคือแบบ กราบพ่อ พ่อนั่งบัลลังก์มาเลยแม่ แล้วก็คือแบบไฮโนตยองแจแบบสุดมาก แบมแบมก็คือ แบบเหมือนเจ้าหญิงอะเหมือนตุ๊กตาเหมือนไม่ใช่คนเหมือนไม่มีอยู่จริงบนโลกนี้ พี่มาร์คก็คือหล่อมาก แล้วก็ ยุกยอม ไอ้ท่อนที่แบบอย่างเงี้ย คือแบบ ความแบบสันกรามสันจมูกใดๆก็คือแบบ หล่อจนเหม่อ เขาดีอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะไม่ได้หวีดอะไรมากมาย แต่ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดูคลิปต่อๆใหม่ของเราด้วยนะคะ นี่ลาไปก่อนค่ะ
Sweat up on the moon.